สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เล็กมาอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะเล็กอยู่ที่บริษัทลัดดาอินดัสทรีกรุ๊ปนะคะต้องขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้บริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเรามาติดตั้งหลังคาไร้โครงสร้างนะคะตอนนี้ของเรากำลังติดตั้งหลังคาเกือบใกล้เสร็จแล้วได้ไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่นะคะอาคารขนาดกว้าง สิบหก เมตร ยาว ยี่สิบหก เมตรนะคะด้วยที่นี่ลูกค้าค่ะเป็นคน ทำโครงสร้างเองซึ่งพอลูกค้าทำโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นัดเรามาติดตั้งใช้เวลาแค่สองวันในการติดตั้งหลังคาในอาคารขนาดนี้พรุ่งนี้เราก็จะเตรียมตัว ย้ายสถานที่แล้วเพื่อนๆท่านใดสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมได้แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าบริษัทของลูกค้าได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยภายในอาคารกว้างๆเนี่ยก็จะดูสวยงามเสร็จภายในวันนี้แล้ว ยังไงก็ เล็กแวะผ่านมาแถวนี้หรือใครผ่านมาแถวนี้ก็มาดูกันได้นะคะแต่วันนี้ เราต้องขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงที่ให้ความไว้วางใจเรามาโดยตลอด และเดี๋ยวยังไงเราไปดูในไซต์งานต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนในวันพรุ่งนี้นะคะยังไงขอบคุณเพื่อนๆและลูกค้าทุกคนที่ติดตามเราเสมอมา วันนี้เล็กและทีมงานลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในไซต์งานหน้าขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ